เรื่องนี้เป็นความเห็นของเพื่อนบ้านทางฝั่งกัมพูชาครับเขาบอกว่าเขาเห็นคนในประเทศเขาเนี่ยแหละหลายๆคนในโซเชียลก็ไปคอมเมนต์กันว่าชาวเรานะครับก็หมายถึงเขานะจำเป็นต่อเศรษฐกิจไทยในการช่วยสร้างถนนสร้างตึกสร้างห้างหรือแม้แต่ทำร้านอาหารครัวร้านอาหารหรูๆในกรุงเทพเนี่ยผลงานแรงงานกัมพูชาทั้งนั้นเลยโดยเขาเอาเรื่องนี้มาพูดครับก็คือเขาไปเจอในโซเชียลมีเดียที่คนไทยสนทนากัน คนไทยเนี่ยก็มองอีกมุมนะที่เป็นคนไทยทำไมพวกเขามองว่า จริงๆแล้วไม่ต้องง้อแรงงานจากกัมพูชาก็ได้ หรืออาจจะถึงขั้นไม่รับเลยก็ยังได้ไม่ได้กระทบอะไรเลย จริงเหรอถึงขนาดนั้นเลยเหรอ ซึ่งเรื่องนี้ก็มีความคิดเห็นหลากหลายนะครับคนที่มองในมุมเดิมนะครับก็ยังยืนยันอยู่นะว่ายังไงแรงงานน่ะมันก็เป็นอำนาจต่อรองได้นะเพราะว่าถ้าไทยไปจ้างผู้คนจากประเทศอื่นๆมันจะได้ถูกเท่า จ้างแรงงานจากกัมพูชาไหมล่ะ แต่ผมคิดว่า สิ่งที่เราต้องเปลี่ยนก็คือในฐานะคนกัมพูชาเลยนะหลายๆคนก็มองว่าเพราะเรา มีค่าแรงที่ถูกนี่แหละไทยก็เลยต้องง้อเราแต่นั่นก็เป็นเหตุผลที่ทำให้เราติดกับดักอยู่ตรงนี้ด้วยเราไม่ไปไหนมากกว่านี้ก็เพราะว่าค่าแรงมันถูกอยู่ด้วยซึ่งมันเป็นมุมที่เราก็จะต้องมองเห็นด้วยหลายๆคนไปประเมินว่าไทยก็ต้องง้ออยู่แล้วแต่เขาง้อเพราะราคาถูกเฉยๆหรือเปล่าเกี่ยวกับเรื่องของแรงงาน แต่ถ้าเป็นในบริบทที่หาคนมาทำงานแทนได้อันนี้ผมคิดว่าไทยนะมีทางเลือกมากมายเต็มไปหมดเลย ขณะที่คอมเมนต์ในอีกมุมนะครับที่ยังมองว่าไทยยังไงก็ต้องง้อแรงงานกัมพูชานะครับ โดยคนนี้ก็ยกเหตุผลมาว่าเพราะว่าตัวระบบของไทยเนี่ยขาด แรงงานกัมพูชาไม่ได้จริงๆมันไม่สามารถจะขาดในระยะยาวๆได้กว่าจะปรับตัวกว่าจะเข้าที่เข้าทางได้มันไม่ได้เร็วขนาดนั้น ผมเห็นด้วยเช่นกันว่าคนไทยจำนวนหนึ่งก็แสดงความเห็นในโลกโซเชียลว่าไม่ต้องง้อแรงงานกัมพูชาแล้วยังมีลาวเมียนมาอินเดียโอ้โหอินเดียมาจากไหนเนี่ยพวกเขาทำเหมือนกับว่าทุกประเทศที่ว่ามานั้นสามารถเข้ามาแทนได้หมดเลย คือผมคิดว่าเขาเข้าใจผิดหรือเปล่าเนี่ยเขาเอาอินเดียมาจากไหนเนี่ยพี่พูดมาอย่างนี้คนไทยก็งงเลยเนี่ยแรงงานอินเดียมาอยู่ไทยงั้นเหรอ ซึ่งคนนี้นะครับยังให้เหตุผลต่อนะยังไม่ได้จบที่ตรงนี้ครับเขาบอกว่า จริงๆหลายโรงงานนะถ้าคุณไปอยู่ที่นั่นจริงๆจะพบว่าหลายโรงงานนะชอบแรงงานกัมพูชามากกว่าด้วยซ้ำ เพราะมองว่าคนกัมพูชาทนงานและก็อยู่กับนายจ้างได้นานมากกว่าชาติอื่นๆชาวพม่าน่ะก็มีปัญหาภายในเยอะบางส่วนก็จะมีแนวโน้มที่จะย้ายงานบ่อยด้วยหรือไม่ก็กลับประเทศแบบกระทันหันก็มี สำหรับคนลาวนะผมรู้สึกว่า อาจจะด้วยข้อจำกัดเรื่องของจำนวนแรงงานด้วยคือมันไม่สามารถที่จะไปเยอะเท่าชาวกัมพูชาอย่างเราได้อยู่แล้ว แต่สำหรับแรงงานกัมพูชานะผมสังเกตจากหลายๆคนเลยเป็นคนที่อยู่เงียบๆอยู่ในกฎอยู่ในกรอบขยันและที่สำคัญคือถ้าสถานที่ทำงานนั้นๆดีด้วย คนกัมพูชาเนี่ยแหละก็จะอยู่กับที่แห่งนั้นนานนานแบบว่ายาวเลยแทบจะไม่ย้ายงานไปที่ไหนเลยทีเดียว อันนี้คือยกตัวอย่างข้อดีของแรงงานประเทศตนเองมามั้งเนี่ย ขณะที่คอมเมนต์บางส่วนนะครับก็ให้ความเห็นอีกมุมนะครับ ในอีกมุมนะครับบอกว่า คือยุคนี้นะคุณต้องเข้าใจนะว่าการจ้างแรงงานการจ้างงานมันไม่ได้จำกัดแค่ประเทศเพื่อนบ้านอีกต่อไปแล้ว ยิ่งหลายๆธุรกิจในไทยนะเปลี่ยนไปรูปแบบออนไลน์มากขึ้นแน่นอนโรงงานอะไรแบบดั้งเดิมนะมันยังพอได้อยู่ แต่กลุ่มของแรงงานมันกำลังเปลี่ยนไป อย่างแรงงานในบางอุตสาหกรรมมันไม่จำเป็นที่ต้องมาจากประเทศข้างเคียงเลยผมเห็นหลายๆร้านในไทยนะอาจจะจ้างเชฟมาจากเวียดนามบ้างก็มีเชฟจากเวียดนามมาจากโฮจิมินห์อย่างเงี้ย มันไม่จำเป็นจะต้องเป็นเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันเสมอไป ขณะที่ความเห็นถัดมาครับก็บอกว่าไทยจะมาง้อกัมพูชาอะไรล่ะ คุณไม่รู้เหรอว่าแรงงานจากเมียนมานั้นมีจำนวนมากกว่ากัมพูชาทั้งในภาคใต้ด้วยบางคนไม่เคยไปภาคใต้ของไทยเลยหรือแม้แต่ภาคตะวันตก ส่วนแรงงานลาวนะแม้จะไม่มากนักแต่ก็ถือว่ามีคุณภาพดีนะภาษาใกล้เคียงกับคนไทยด้วยสนทนากันได้คล่องๆทำงานกันได้ง่ายเลยทีเดียวนี่คือข้อได้เปรียบที่คุณควรจะรู้ไว้ว่าค่อนข้างจะเหนือกว่าบ้านเราอยู่ไม่น้อยสำหรับแรงงานที่เป็นคู่แข่งในขณะเดียวกัน แรงงานต่างชาติจากประเทศอื่นผมเห็นด้วยนะแม้แต่เวียดนามเองคนที่เขาอยากจะมีรายได้มากขึ้นทำในอาชีพเดิมอยากจะไปต่อยอดที่เมืองไทยก็สามารถเติบโตได้มากขึ้นก็ไปที่เมืองไทยด้วยเช่นกันนั่นคือแรงงานที่มีฝีมือและมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ผมบอกได้เลยว่าไทยน่ะยังมีตัวเลือก สำหรับผมมองว่าไทยมีตัวเลือกมากมายเลยแหละ เพราะฉะนั้นหากกัมพูชาติดตรงไหนกับไทยหรืออะไรที่มีกีดกันอะไรบางอย่างกับไทยนะไทยจะกลายเป็นประเทศที่เขาก็มีตัวเลือกในขณะที่บ้านเรานี่แหละอาจจะลำบากก็ได้ ขณะที่ความเห็นถัดมาครับต่อเนื่องกันเลยนะ คนที่โต้แย้งครับบอกว่าแต่ในเขตนิคมอุตสาหกรรมอย่างแถบระยองชลบุรีฉะเชิงเทราหรือแม้แต่สระแก้วตราดบอกได้เลยว่าแรงงานกัมพูชานี่แหละคือครองไปหมดเลย คุณไปดูก็ได้คุณแสดงความเห็นอยู่เนี่ยคุณเคยไปจริงๆหรือเปล่า เอาในแถบนี้ที่ผมพูดมานะแรงงานกัมพูชาคือกำลังหลักในโรงงานแปรรูปอาหารอุตสาหกรรมเบางานก่อสร้างเกษตรและบริการ คนไทยเขาไม่ทำงานเหล่านี้ เพราะมันเหนื่อยและหนักรายได้ไม่สูงพอไม่พึงพอใจ ถ้าคุณกำลังพูดถึงแรงงานพม่าแล้วส่วนใหญ่เขาจะอยู่ทางภาคใต้ทางภาคตะวันตกอยู่ในโซนนั้นอันนั้นคือโซนที่อยู่เยอะ แรงงานลาวบอกได้เลยว่ามีน้อยผมเจอน้อยมาก ภาษาทำงานได้จริงแต่ว่าจำนวนแรงงานมันไม่ได้มากเท่ากัมพูชา ส่วนอินเดียเนปาลนี่มาจากไหนเนี่ยคือคุณพูดถึงแรงงานจากแถบนั้นบอกได้เลยว่าต้นทุนสูงไทยไม่เอาแน่นอนและปรับตัวกับสังคมไทยยากด้วย คอมเมนต์ถัดมาครับเข้ามาตอบกลับสั้นๆครับบอกว่า กรณีนี้สำหรับไทยพูดง่ายๆเลยก็คือถึงแม้จะมีตัวเลือกอื่นแต่ไทยก็ไม่อยากจะจ่ายแพงเพื่อเปลี่ยนแน่นอน ผมมองว่าไทยนั่นแหละคือจะต้องง้อเราเขาไม่อยากจะยอมจ่ายแพงมากยิ่งขึ้นมันมีต้นทุนนะคุณลองคิดดูแล้วกันว่าถ้าแรงงานกัมพูชากลับมาทำงานบ้านเกิดของตนเอง ไทยนั่นแหละที่มีต้นทุน ที่ต้องใช้เวลาหลายเดือนอย่างบริษัทใหญ่ๆการจัดการเอกสารการอบรมการตรวจโน่นนี่นั่นการขออนุญาตโน่นนี่นั่น รวมถึงการฝึกงานให้กับคนใหม่ด้วย นายจ้างเห็นต้นทุนแฝงพวกนี้เขาแทบจะไม่เอาแล้วเขาแทบจะอยากกลับมาจ้าง แรงงานจากกัมพูชาเหมือนเดิมอันนี้ผมมองในมุมของคนที่ทำธุรกิจเลยนะแยกย่อยออกไปเลยไม่ต้องไปมองภาพรวมสเกลภาพรวม สิ่งเหล่านี้รวมๆออกมาก็จะเป็นภาพรวมเองนั่นแหละ มันคือต้นทุนแฝงของการเปลี่ยนแปลงเรื่องของแรงงานซึ่งทำให้เจ้าของกิจการหลายๆคนเขาไม่อยากจะเปลี่ยนแรงงานเลย เขาอยากจะให้แรงงานเดิมอยู่ตรงนั้นนั่นแหละอยู่กับเขาต่อมากกว่าที่จะมาเริ่มใหม่ ขณะเดียวกันนะครับมีคนมาแสดงความเห็นเรื่องนี้นะครับก็บอกว่า แต่ถ้าเขาเปลี่ยนได้เขาอาจจะไม่เอาแรงงานกัมพูชาอีกก็เป็นได้นะ คือลองคิดในมุมนี้นะอีกมุมหนึ่งต้นทุนมันมีอยู่จริงการจะเปลี่ยนแรงงานกัมพูชาไปก็ต้องหาใหม่ แต่ถ้ามันหมายความว่าถ้าเขาเปลี่ยนแล้วไม่ต้องเจอกับปัญหาเดิมๆอีกแบบนั้นเรียกได้ว่าเรานี่แหละอาจจะไปต่อไม่ได้รอเวียดนามค่าแรงขึ้นอย่างนั้นเหรอเวียดนามก็มีประชากรเยอะอยู่แล้วเขาคงไม่เปิดรับแรงงานจากเพื่อนบ้านสักเท่าไหร่หรอกต่อให้เวียดนามในอนาคตค่าแรงสูงเขาก็รับคนในประเทศตนเองแหละดีกว่า ขณะที่ความเห็นถัดมานะครับก็บอกว่า มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่คนกัมพูชาไม่ค่อยพูดถึงกันก็คือการที่ไทยลงทุนในระบบอัตโนมัติก็คือใช้เครื่องจักรเยอะขึ้น ในระบบอุตสาหกรรมของภาคการผลิต เรื่องนี้เนี่ยคนไทยเขารู้ตัวกันมานานแล้วและคนไทยที่ทำงานแรงงานเขาก็ค่อยๆถอยออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันมีตำแหน่งงานเกี่ยวกับแรงงานน้อยลงเรื่อยๆ แต่ดูเหมือนว่าเรื่องนี้เนี่ยคนกัมพูชาบ้านเราไม่ค่อยจะคิดสักเท่าไหร่ คุณลองสังเกตดูเลยว่าในอุตสาหกรรมแปรรูปพวกคลังสินค้าหรือแม้แต่ร้านอาหารประเทศไทยเริ่มลงทุนเกี่ยวกับระบบอัตโนมัติแม้แต่ร้านอาหารยังมีหุ่นยนต์เดินมาเสิร์ฟคุณคิดดูแล้วกัน แรงงานไทยเนี่ยเขายังไปหาทำอย่างอื่นแล้วยังไปต่อยอดทำอย่างอื่นให้มันดียิ่งขึ้น แต่ว่าแรงงานของเราเนี่ยยังไม่รู้เรื่องนี้เลย มันมีน้อยคนมากๆที่สังเกตเกี่ยวกับความเปลี่ยนแปลงนี้แรงงานกัมพูชาส่วนใหญ่ยังอยู่ในกลุ่มไร้ทักษะซึ่งจะทำให้โดนผลกระทบเต็มๆเมื่อเทคโนโลยีเข้ามาถึง ระบบที่เปลี่ยนที่ว่ามันไม่ใช่แค่ตัวแรงงานอย่างเดียวแต่มันหมายถึงเครื่องจักรที่เข้ามาทดแทนด้วย แบบนี้นะต่อให้ราคาแรงงานถูกแค่ไหนก็ไม่มีใครจ้าง พูดง่ายๆถึงจะฟรีคือมันไม่จำเป็นต้องใช้แล้วในหลายๆอุตสาหกรรม โดยเรื่องนี้นะครับก็มีคนเข้ามาถกเถียงนะว่ามันไม่ใช่เร็ววันขนาดนั้นแน่นอนมันอาจจะมีบางอย่างที่ได้รับผลกระทบแต่มันไม่ใช่เร็วๆนี้ที่เราพูดถึงกันอยู่และแสดงความเห็นกันอยู่มันหมายถึงเร็วๆนี้อย่างน้อยๆก็ในช่วงปี2ปีข้างหน้าก็ยังต้องใช้แรงงานกัมพูชาอยู่ดี ที่พูดมานะอ่านแล้วดูน่าตื่นเต้นนะแต่นั่นเป็นเรื่องของโลกอนาคต ถ้ามองลงลึกลงไปโครงสร้างเศรษฐกิจไทยระดับรากหญ้าจริงๆคุณจะพบว่าเครื่องจักรมันไม่สามารถที่จะไปแทนได้ง่ายๆขนาดนั้นอันนั้นก็เป็นภาพฝันเกิน คือมันไม่เหมือนญี่ปุ่นหรือเกาหลีใต้นะที่จะมีระบบอุตสาหกรรมระดับสูงประเทศไทยโดยเฉพาะนอกเมืองใหญ่ในงานตามจังหวัดตราด หรือว่าจังหวัดที่อยู่ใกล้เคียงกับกัมพูชา บอกได้เลยว่ามันจะเป็นแบบโรงงานแปรรูปอาหารทะเลบ้าง โรงงานผลิตสินค้าส่งออกขนาดกลางๆบ้าง ฟาร์มสัตว์บ้างไร่อ้อยบ้างไร่มันสำปะหลังบ้าง ไหนจะงานก่อสร้างที่เป็นระดับชุมชนเลยคือไม่ใช่ ผู้รับเหมารายใหญ่ระดับประเทศ คือมันมีหลายๆงานนะที่ยังเป็นแบบเดิมๆอยู่ร้านอาหารเล็กๆก็ด้วยเช่นกัน คือทั้งหมดนี้ยังไงก็ต้องอาศัยมือคนแล้วเขาจะไปรับคนที่อยู่อีกประเทศหนึ่งที่อยู่ไกลออกไปหน่อยแล้วต้องเดินทางมาแบบนั้นมันก็มีต้นทุนที่สูงกว่าอยู่แล้ว ทั้งหมดนี้ยังไงก็ต้องอาศัยคนกัมพูชานี่แหละ โดยเฉพาะธุรกิจที่อยู่ใกล้กับพรมแดน ผมบอกให้นะว่าเครื่องจักรมันอาจจะคุ้มค่าเฉพาะโรงงานใหญ่ๆโรงงานใหญ่ๆที่คุณพูดมาถูกต้องเลยเพราะเขาเปลี่ยนแปลงได้ แต่ธุรกิจไทยส่วนมากในที่คนกัมพูชาไปทำกันมันคือธุรกิจระดับ SME ระดับฟาร์มระดับชุมชนหรือแม้แต่โรงงานระดับครอบครัวคือมันเล็กสเกลนั่นเอง พวกเขาไม่มีงบมหาศาลเพื่อจะไปเปลี่ยนอย่างรวดเร็ว หรือแม้แต่ถ้าซื้อได้ยังไงก็ต้องจ่ายค่าซ่อมบำรุงค่าไฟค่าอบรมรายเล็กๆนะทำไม่ได้แน่นอนและงานส่วนใหญ่คนกัมพูชาก็ไปทำงานเล็กๆน้อยๆบางคนก็ไปทำงานรายวันด้วยซ้ำมันไม่ใช่ธุรกิจใหญ่เลยคนนี้พยายามชี้แจงในมุมที่ว่า งานที่คนกัมพูชาไปทำนะครับเป็นงานที่แบบยังอยู่ในแบบเก่าอยู่นะมันไม่ใช่แบบจะไปทันสมัยอะไรแบบที่คนก่อนหน้าวิเคราะห์เอาไว้ โดยก็มีคนเข้ามาเห็นด้วยซะอย่างนั้นนะครับ ก็บอกนะครับว่าโอ้ยงานที่ผมไปทำเนี่ยเขาจ้างแรงงานกัมพูชาวันละ350 บาท ง่ายกว่าเร็วกว่าจบงานได้ง่ายกว่าไม่มีวันขี้เกียจแม้กระทั่งตอนฝนตกฟ้าร้องก็ทำงานได้ งานแบกหามคุณคิดว่าจะเอาหุ่นยนต์ที่ไหนล่ะมาทำช่วย งานรายเล็กๆร้านค้าเล็กๆเขาจะทำยังไง ขณะที่คนอื่นๆนะครับเหมือนว่าพอมีคนเปิดช่องให้พูดถึงเรื่องนี้นะก็มาพูดกันเยอะเลยนะครับ โดยก็มีคนมาตอบกลับอีกนะบอกว่า คุณคิดว่างานคัดแยกพริกสดที่ขนาดไม่เท่ากันเนี่ยมันใช้หุ่นยนต์ได้แล้วเหรอ แล้วร้านหรือว่าธุรกิจที่ทำเกี่ยวกับพริกสดเนี่ยจ้างเครื่องจักรซื้อเครื่องจักรมาลงมันเป็นไปได้ไหมล่ะมันเป็นไปไม่ได้ คุณลองนึกอีกมุมนะงานเก็บผลไม้ในสวนแบบเนี้ยแบบสุ่มตำแหน่งด้วยอย่างเงี้ย เจ้าของสวนเขา จ้างหุ่นยนต์เหรอซื้อหุ่นยนต์เหรอเป็นไปไม่ได้เลยในจากการผูกเหล็กในไซต์ก่อสร้างที่มันไม่มีแบบแน่นอนงานรายวันที่จ้างกันอันนี้ได้เหรอไม่ได้อีก ล้างจานเสิร์ฟโอ้มีเครื่องช่วยล้างจานแต่สุดท้ายนะร้านเล็กๆมันไม่ได้มีเครื่องช่วยล้างจานขนาดนั้น ที่ผมพูดมาคืองานที่มันไม่มีรูปแบบตายตัวและมันก็เลยตรงกลุ่มกับแรงงานกัมพูชาแบบพอดี ไทยก็เลยต้องง้อในส่วนนี้ มันต้องใช้ความสามารถของคน เครื่องจักรนะทำได้แค่ตามโปรแกรมเท่านั้น คือพอรูปแบบเปลี่ยนสภาพแวดล้อมเปลี่ยนออเดอร์เปลี่ยนมันจะทำงานผิดทันที นี่แหละคือสิ่งที่เป็นจุดแข็งของแรงงานกัมพูชาที่ถูกฝึกมาแล้วและก็เลยมีค่ามากที่สุดในจุดนี้ โอ้โหโต้แย้งในมุมนี้นะครับ ทางฝั่งของคนที่เข้ามาให้ความเห็นอีกมุมนะครับดูอีกมุมกันบ้างนะฮะ ที่พูดมานี่เหมือนจะเป็นคำพูดสุดคลาสสิกเลยนะที่แบบว่าเครื่องจักรมันแทนไม่ได้อะไรประมาณเนี้ย แต่คุณรู้ไหมว่ามันเป็นจริงแค่เมื่อ10 ปีก่อน คุณลองดูเทียบกับ10 ปีก่อน แล้วก็ดูเทียบกับตอนนี้ว่ามันเปลี่ยนไปแค่ไหน เครื่องจักรไม่สามารถแทนแรงงานมนุษย์ได้ งานไม่เป็นระบบได้ โอ้โห คุณรู้จักเครื่องจักรน้อยไปแล้ว10 ปีที่แล้วยังเห็นภาพยังเห็นได้ชัดนะว่ามีคนมากมายที่เขาถูกเครื่องจักรทดแทน แล้วก็ไม่ได้งานนั้น งานนั้นก็ไม่จำเป็นต้องใช้คนอีกต่อไป มันเป็นจริงตั้งแต่10 ปีที่แล้วแล้ว ยังในปัจจุบันนั้น ใครที่กำลังมองอย่างนี้อยู่นะ ผมคิดว่ามันจะกลายเป็นแค่เรื่องปลอบใจในที่สุดเมื่อมันผ่านไปอีก10 ปี ผ่านไปอีก20 ปี มันจะกลายเป็นแค่เรื่องปลอบใจว่าโอ้เครื่องจักรแทนมนุษย์ไม่ได้ มันแทนได้ ในโลกเทคโนโลยีที่ก้าวกระโดดแบบทุกปี ผมคิดว่าคุณควรจะถามตัวเองนะว่ายังมั่นใจอยู่ไหม ว่าแรงงานกัมพูชาจะยืดหยุ่นได้มากกว่าเครื่องจักรจริงๆ อย่างที่ผมเห็นในยุคหลังๆนะเครื่องจักรยุคใหม่มันอยู่ในระดับที่มีกล้องมีเซ็นเซอร์มี AI แล้วที่ทำให้มองเห็นและตัดสินใจได้ดีกว่าคนเลย มีแบบนั้นแล้ว คัดผลไม้ตามขนาดมันมีให้เห็นแล้ว แน่นอนว่าในช่วงแรกๆก็อาจจะเริ่มจากสวนใหญ่ๆก่อนที่สามารถลงทุนเกี่ยวกับเครื่องจักรได้ และจากนั้นในยุคถัดไปเครื่องจักรมันจะมีแบบขนาดเล็กลงและถูกลงตามมาในที่สุด ในจะเครื่องจักรมือสองที่ผ่านการใช้งานมา มันก็จะเป็นเครื่องจักรที่ส่งต่อกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็เหมือนรถนี่แหละ ในยุคแรกๆคนก็ใช้รถยังไม่เยอะ แต่พอตลาดรถมือสองเริ่มเติบโตขึ้น คนที่มีงบน้อยลงก็เข้าถึงได้ กรณีของเครื่องจักรมันคล้ายๆกันเลย คือพอเวลาผ่านไปโอกาสที่จะมีคนครอบครองเครื่องจักรนั้นก็จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ ตามธุรกิจต่างๆ แล้วอีกเรื่องหนึ่งที่ไม่ค่อยพูดถึงกันก็คือ แรงงานกัมพูชายืดหยุ่นได้ก็จริงนะ แต่พอไปทำงานในไทยเนี่ย ถ้าเป็นระดับมาตรฐานแบบเป๊ะๆ มันสู้เครื่องจักรไม่ได้ แม้แต่สินค้าที่คุณใช้อยู่ แม้แต่สินค้าจากไทยที่อยู่ในบ้านของคุณ มันแทบจะเป็นเครื่องจักรทั้งนั้น ปิดฝาได้ตรงซะขนาดนั้น รวมไปถึงขวดที่เป็นมาตรฐานเดียวกันมันเครื่องจักรทั้งนั้นนั่นแหละ ผลลัพธ์ที่เป๊ะแบบนั้นคุณต้องรู้เอาไว้ด้วยว่า มันไม่ใช่มือคนอย่างเดียว สิ่งที่อยู่ในบ้านของคุณบางทีครึ่งหนึ่งอาจจะเป็นเครื่องจักรไปแล้วก็เป็นได้ ที่สร้างสิ่งเหล่านั้นออกมา ความเห็นสุดท้ายนะครับก็บอกว่ามันไม่ผิดเลยที่จะมีคนคิดแบบนั้น เพราะมันอาจจะสะท้อนจากประสบการณ์ตรงของเขา คุณก็ต้องเข้าใจเขาด้วย เขาไปทำงานเขาแทบจะไม่เจอเครื่องจักรเลย ไม่รู้ว่ามันทำอะไรได้บ้างด้วยซ้ำนะ อันนี้คือบางคนไปทำงานรายวันไปที่เมืองไทย บางทีไปทางฝั่งไทยไปทำงานไซต์งานไปทำงานในไร่ในสวน ไปทำงานในโรงงานที่อาจจะใช้มือใช้คนอยู่เยอะ แต่ขณะเดียวกันเราแค่ต้องอธิบายให้เข้าใจว่ามันมีแบบนี้ด้วย มันไม่ใช่ปัจจัยที่ไทยไม่ง้อจากการที่มีแรงงานจากที่อื่นอย่างเดียว แต่มันคือโลกที่หมุนเร็วมากๆ ซึ่งมันก็กำลังเปลี่ยนภาพใหญ่ๆแบบเงียบๆตลอดทุกๆ10 ปี และเรื่องราวในวันนี้นะครับก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะ รู้สึกว่าหลังๆเนี่ย ไปพูดคุยกันเรื่องของการที่ไทยใช้เครื่องจักรแทนแรงงานซะแล้วนะฮะ แล้วท่านผู้ชมล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างเกี่ยวกับเรื่องราวในวันนี้ทั้งหมดคือการเรียบเรียงแปลเล่าในแบบของผมนะครับถ้าชอบการเล่าสไตล์นี้ในหัวข้อถัดไปนะฝากติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเสื้อยืดแบรนด์ไทยสัญชาติไทยนะครับที่มุมซ้ายล่างของหน้าจอนะครับอันนี้ไม่มั่นใจว่าใช้เครื่องจักรหรือใช้มือคนทำนะก็สามารถไปสัมผัสได้นะครับคุณภาพ Made in Thailand ของไทยนะคุณภาพอยู่แล้วเพื่อนบ้านก็ไว้วางใจแต่ที่ไทยเราสั่งได้ในราคาประหยัดมากๆนะครับอยู่ที่มุมซ้ายล่างครับวันนี้สวัสดี